อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะถูกอกถูกใจนะคะอ่าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่ขาอ่ะส่งฟรีนะคะพี่ขาไม่ว่าจะเป็นแบบโอนหรือบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ สามารถขอรูปถ่ายแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะพี่สระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่ขาติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะขอเน้นย้ำนะคะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะ อ่าวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันนะคะพี่ขาสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะหมายเลขที่หนึ่งเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมเนื้อหานะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมค่ะ อ่าเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ นี่นะคะเนื้อหาหน้าหลังประมาณนี้เลยค่ะพี่ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ แม่บ้านนะคะพี่ขาหนึ่งองค์สององค์ส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่ขาเป็นเอ่อ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ หมายเลขที่สองค่ะเป็นเขาเรียกอะไรนะแหวนหลวงปู่ดูนะคะพี่นะขออนุญาตนิดนึงนะคะพี่ขาอ่าเพื่อความคมชัดยิ่งขึ้นเนาะพี่เนาะอ่ะหมายเลขที่สองเป็นแหวนหลวงปู่ดูค่ะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะแหวนปู่ดูปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะแหวนหลวงปู่ดูปีหนึ่งเก้าค่ะ แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน นะคะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นแหวนปูดูนะคะพี่ขาเป็นแหวนปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่น่าแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่นะหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะพี่มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เก่าสวยเลยค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขาดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะพี่ขาเนื้อหาผ่านการเลี่ยมประมาณนี้นะพี่นะ พ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่นะ อ่ะหมายเลขที่สี่เป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขาองค์ออกสีแดงแดงแบบนี้แดงแดงดำดำนะพี่นะนี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ขา ปิดตาหลังแบบค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆประมาณนี้เลยนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ อ่าพระปิดตานะคะพี่ขา ปิดตาหลังแบบนะพี่นะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาเป็นหลังแบบเนื้อหาออกเก่าๆแดงๆดำๆนะพี่นะ อ่าองค์นี้เป็นหมายเลขที่สี่นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ขาพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะพี่เนื้อดินพิมพ์พ่อปานด้านบนมีร่องรอยการอุดนะคะพี่นะอ่ะพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะเป็นเนื้อดินเนื้อหาเก่าๆค่ะ เนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะพี่ ขี่นกนะคะพี่ขา เนื้อดินพ่อปานทรงนกนะพี่นะเขาเรียกไงคะพี่แม่บ้านก็เรียกผิดเรียกถูกยังไงกราบขอโทษขออภัยค่ะ นี่นะคะเนื้อหาหลังเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ อ่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ นี่เป็นหมายเลขที่ห้านะคะพี่ขาเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานเก่าสวยค่ะหมายเลขที่หกค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ขาพ่อแช่มวัดดอนยายหอมปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้อยู่นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะพี่ขาวัดดอนยายหอมปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขา แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ขาวัดดอนยายหอมค่ะ เป็นเหรียญปีหนึ่งหกสภาพใช้นะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดเป็นเตารีดปู่ทวดนะคะพี่ขาเตารีดหลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้าค่ะพี่อ่ะ ชมเนื้อหานะพี่นะ นี่ค่ะพี่ขา แม่บ้านก็เพิ่งเคยเห็นค่ะพี่เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นเตารีดพิมพ์สองหน้าค่ะเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขา อ่ะแบ่งปันนะคะพี่พี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะพี่นะพี่ชมเนื้อหานะคะพี่ เป็นเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาเตารีดปู่ทวดพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะอ่ะนี่นะคะหมายเลขที่แปดค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืนปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะปู่ศรีอายุยืนปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะพี่ขาปู่ศรีอายุยืนปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะพี่ นี่นะคะมีพศบอกด้านหลังนะคะพี่ขาพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่รบกวนนะพี่จ๋าโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะแม่บ้านนะคะพี่ขาพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีหมายเลขแปด สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่เป็นเอ่อเหรียญหล่อพระปิดตานะคะพี่ขาด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อพระปิดตานะคะพี่ขา เหรียญหล่อพระปิดตาเก่าสวยเลยค่ะพี่ นี่นะคะเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ เนื้อหาหลังมีร่องรอยการจานนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่นะ นี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อพระปิดตาด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ อ่าแบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่สามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ขาอ่ะหมายเลขที่สิบนะพี่นะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะพี่ขาหลังช้างสามเสียนพร้อมกันเลี่ยมขอบนะพี่เหรียญรอห้านะคะพี่ขา นี่ค่ะด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะพี่ขาอ่ะรายละเอียดเนื้อหาคมชัดสวยประมาณนี้เลยนะพี่นะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่นี่เป็นหมายเลขที่สิบนะคะพี่ขาเหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะพี่ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะ พร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่นะแบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่ค่ะพ่อรวยลงยาค่ะพี่อ่าเก่าสวยสภาพนี้เลยนะพี่นะเนื้อหานะคะพี่ขาสวยสมบูรณ์นะพี่แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะพี่พ่อรวยลงยานะคะพี่นะ นี่นะคะพี่อ่านี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่พี่เป็นเหรียญลงยานะคะพี่ขาหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะพี่ มีการตอกเลขนะคะพี่ขาเสาห้านะพี่นะเขียนมาแบบนี้ค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะหมายเลขสิบสองเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขาเป็นเหรียญมาพร้อมเลี่ยมนะพี่นะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมค่ะ เนื้อหาผ่านการเลี่ยมได้ประมาณนี้นะคะพี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่นะ นี่ค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่พี่ เก่าสวยค่ะพี่ขาเนื้อหาผ่านการเลี่ยมได้ประมาณนี้นะพี่นะ นี่ค่ะมีคราบความเก่ามานะคะพี่ขา นี่ค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่พี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาองค์นี้แบ่งปันสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสามเป็นนางพญาพิมพ์เล็กค่ะพี่องค์เล็กนะคะเก่าสวยนะพี่นะนางพญาเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะแม่บ้านนะจ้าพี่พี่หนึ่งองค์สององค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่นี่เป็นนางพญานะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าสวยด้านข้างเป็นแบบนี้ค่ะพี่ อ่าเนื้อหาหลังเก่าๆนะคะพี่ขา อ่ะแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่เอ่อสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสี่เป็นซุ้มกอค่ะพี่เนื้อสีดำๆนะคะพี่ขามาแบบนี้นะพี่นะซุ้มกอเนื้อสีดำองค์เล็กๆค่ะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่ซุ้มกอเนื้อสีดำค่ะ เล็กๆนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยจ้ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ๆที่ถูกใจนะคะพี่ขาบอกเบอร์กันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ อ่าบอกเบอร์มาได้เลยนะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะนี่เป็นเอ่อซุ้มกอนะคะพี่ขาหมายเลขสิบสี่แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะสิบห้านะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่ปู่สุขเก่าสวยนะพี่นะอ่ะเป็นการเลี่ยมขอบเก่าๆไว้นะพี่ขาปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่นะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ พระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะหมายเลขสิบหกค่ะสิบหกเป็นซุ้มกอค่ะพี่ขาซุ้มกอเนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะอ่ะซุ้มกอองค์นี้นะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาเป็นเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะสำหรับซุ้มกอองค์นี้ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่ พี่ๆที่สนใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นซุ้มกอหมายเลขสิบหกค่ะ เนื้อหาหลังประมาณนี้นะคะพี่ขา ซุ้มกอหมายเลขสิบหกค่ะพี่เก่าสวยนะคะแบ่งปันนะพี่นะสี่ร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่พ่อเดิมเก่าสวยนะคะพี่นะใต้ฐานมีร่องรอยการจานค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ นี่นะคะพี่พี่ถูกใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะพี่ขา แม่บ้านนะคะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าค่ะพี่จ๋าองค์นี้เก่าสวยเลยพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่สี่ร้อยบาทค่ะพี่สามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบแปดนะคะพี่ขา สิบแปดเป็นเหรียญหล่อปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่นะ ด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ขา เก่าสวยเลยนะพี่นะแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะคะ เหรียญหล่อพระปิดตาค่ะพี่หลวงปู่สุขนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่นะร่องรอยความเก่ามาเต็มแบบนี้เลยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ ด้านหลังจานคมชัดนะคะพี่ค่ะจานชัดแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะหมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่พ่อคูณเนื้อเงินลงยานะคะพี่ค่ะ เป็นการลงยาสีเขียวๆนะพี่นะ นี่ค่ะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขาเนื้อเงินลงยาค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ขา เนื้อเงินลงยาค่ะพี่ปีสามหกหรือเปล่านะพี่นะมาแบบนี้ค่ะพี่อ่าแบ่งปันเลยนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะคะพี่นะ ยี่สิบปู่ทวดพุทธซ้อนค่ะพี่เก่าสวยเลยค่ะ นี่นะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ พุทธซ้อนค่ะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะเสมาเก่าๆเลยค่ะพี่อ่าแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ นี่นะคะพี่อ่ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาปู่ทวดพุทธซ้อนนะคะพี่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะพี่ขาแม่บ้านได้มาแบบนี้นะพี่นะ อ่ะด้านหลังมีลายยันแบบนี้ค่ะพี่อ่ะยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะพี่ขาเก่าๆค่ะพี่ นี่นะคะพี่ขา ไม่ทราบที่มาที่ไปนะพี่นะ เป็นพระปิดตาหนักๆนะคะพี่ขาเป็นโลหะนะพี่นะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรค่ะพี่ นี่นะคะด้านข้างนะคะพี่ เหมือนเป็นการเอ่อเขาเรียกยังไงอะพี่หล่อติดองค์พระเลยนะคะพี่เป็นทำเป็นรูห่วงห้อยด้านบนเลยนะคะ เก่าๆนะพี่หน้านี่ค่ะด้านหลังมีลายยันแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่พี่อันนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาปิดตาแบบ แบบนี้นะพี่นะอ่ะแม่บ้านก็อธิบายไม่ถูกค่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบสองค่ะพี่ยี่สิบสองเป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะคะพี่ขาปีหนึ่งเก้านะพี่นะ เหรียญเก่าสภาพใช้เป็นเหรียญปีหนึ่งเก้านะคะพี่ขาพระอาจารย์นำนะพี่นะ มีชื่อนะคะพี่ขา เหรียญพระอาจารย์นำปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ พัทลุงนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์หนึ่งพันค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ สนใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่สมเด็จเก่านะคะพี่ขามีร่องรอยการแตกลายงาเก่าๆด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่จ๋า มีสมเด็จเก่ามาหลากหลายรายการนะคะพี่ขานี่เป็นหมายเลขที่ เอ่อยี่สิบสามค่ะพี่ แตกลายงาเก่าๆนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบสามนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ๆแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่นะนี่ค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบสี่นะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะชมรายละเอียดนะพี่นะ อ่ะสมเด็จเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ อ่ะแบ่งปันนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะพี่นะอ่านี่เลยนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบห้าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ขาเป็นองค์สีทองนะคะพี่เก่าสวยนะคะพี่ขาอ่ะรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่นี่เลยค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาหมายเลขยี่สิบห้าค่ะพี่ เป็นสีทองนะคะพี่ขาองค์นี้ค่ะ เก่าสวยนะคะ เนื้อหาหลังประมาณนี้เลยค่ะพี่อ่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาสมเด็จเก่าองค์สีทองนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยจ้ะอยู่ที่สี่ร้อยบาทหมายเลขยี่สิบห้าค่ะยี่สิบหกค่ะพี่แบบนี้นะคะพี่ขา สมเด็จนะพี่นะมีหลายสีค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะ ชมนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เนื้อหามีหลากหลายสีสันแบบนี้นะคะพี่ขา อ่ะเก่าสวยเลยค่ะพี่นี่นะคะ เหมือนมีไอ้เขาเรียกอะไรนะพี่เกล็ดสีทองทองติดมาด้วยนะคะพี่นี่ค่ะ มีหลากหลายสีนะคะพี่ขาแล้วก็มีเป็นเอ่อ นี่นะพี่นะ เม็ดมวลสารค่ะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาสมเด็จเก่าค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาอ่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขามาแบบนี้นะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่ขา นี่นะคะเนื้อหาแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะสี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่ ยี่สิบแปดค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นเอ่อชินราชนะคะพี่ขาชินราชเนื้อชินนะพี่นะ มาแบบนี้ค่ะพี่นี่นะคะ อ่าเก่าสวยนะคะพี่ขาด้านข้างมีเอ่อมีมีสององค์ขนาดแบบนี้นะพี่นะ อ่ะ นี่ค่ะพี่ชินราชนะคะพี่ขาเป็นเนื้อชินนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะ เนื้อหานะจ๊ะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ อ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขา แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ เนื้อหาด้านหลังค่ะพี่ นี่เป็นชินราชเนื้อชินนะคะพี่ อ่าเก่าสวยค่ะพี่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะ องค์ใหญ่อยู่เนาะพี่เนาะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ขาเป็นเนื้อชินเช่นกันนะคะพี่ขา องค์นี้นะพี่นะ ชินราชเนื้อชินนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นเอ่อ ชินราชเนื้อชินนะคะพี่ขาหมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขายี่สิบเก้า สี่ร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขสามสิบนะพี่นะ เป็นพระเนื้อดินพิมพ์พระพุทธนะคะพี่ขาองค์ใหญ่นะพี่นะ องค์ใหญ่นะคะพี่ขานี่เทียบเทียบกับเอ่อชินราชนะพี่นะแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่ะคนละไซส์เลยค่ะพี่ขาใหญ่มากเลยพี่นี่นะคะเป็นเอ่อ พระเนื้อดินพิมพ์พระพุทธนะคะพี่ขาหมายเลขที่สามสิบค่ะพี่แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้นะคะ แม่บ้านนะคะพี่ขาหนึ่งองค์สององค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันนะคะเช่นเคยนะคะพี่ๆอ่ะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าค่ะทุกรายการตอบรับนะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะ กราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อเนาะพี่เนาะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเพื่อนๆด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะสระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่ขาติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ อ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า